ลุ้นการ์ดนักเตะบวก 8 และผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 กับกิจกรรมใหม่ที่จะทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กับค่าพลัง OVR เต็มพิกัด เล่นสนุกลุ้นมันที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ยางจักรยานยนต์ไมตัสมาตรฐานระดับโลก ทนทุกการใช้งานให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัย มั่นใจได้เพราะถูกใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายรายการ ทั้ง Rally Dakar AMA Supercross FIM Speedway กรันเป็นต้น สั่งซื้อยางคุณภาพไมตัสกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ช่วงนี้เด็กผีก็จะคึกคักเป็นเรื่องปกตินะครับทุกท่านต้องภูมิใจในทีมของเรา เราเชียร์ทีมของเราแล้วต้องปกป้องทีมของพวกเราครับให้เดินหน้าต่อไปอย่าให้ใครมาว่าทีมของพวกเราได้นะครับทุกคนท่านไหนเพิ่งเข้ารับชมช่องของเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยทั้ง 5 ช่องทางครับ ที่ YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ IG ของแมนยูสู้ตายขอบคุณมากครับ เนื้อหาวันนี้เริ่มที่จดหมายจากเทนฮากถึงแฟนบอลยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ผมพยายามจะเล่าทุกคำพูดที่เทนฮากบอกผ่านสื่อมาเทนฮากบอกว่าผมอยากจะใช้โอกาสนี้บอกอะไรกับพวกคุณ ในวันที่ผมเข้ามารับงานที่สโมสรแห่งนี้ เราได้พูดถึงความท้าทายและความสำคัญในการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างผู้เล่นและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยม เชื่อผมเถอะนักเตะทุกคนรู้ดีว่าแฟนบอลสำคัญขนาดไหน ความผูกพันระหว่างแฟนบอลกับทีมที่ได้เห็นในเกมที่เวมบลีย์จะต้องแน่นแฟ้นกว่าเดิมแน่ๆบรรยากาศที่พวกคุณอยู่ที่เวมบลีย์นั้นน่าเหลือเชื่อมากๆตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย พวกคุณกระตุ้นทีมให้กำลังใจนักเตะร่วมยินดีกับทุกคนจนเอาแชมป์กลับมาที่แมนเชสเตอร์ได้สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ที่เวมบลีย์พวกเราได้รับกำลังใจก่อนเกม ระหว่างเกมและหลังเกมเหมือนกัน พวกเรารู้ว่าคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครั้งนี้แน่นอน ผมภูมิใจกับนักเตะและทีมงานในการเตรียมตัว และผลงานที่เราใส่ลงไปในสนาม ในเกมเมื่อวานอย่างมาก เราได้เห็นความกระหายชัยชนะสปิริตและความทุ่มเทที่เราต้องการจากทุกคนที่ลงเล่นในสีเสื้อปีศาจแดง พวกเราทุกคนตั้งมาตรฐานเอาไว้สูง และเราทำมันได้ เราได้รางวัลกลับมาและนี่คือแชมป์แรกที่เราคว้ามาด้วยกัน พวกเรารู้ว่าถ้วยแชมป์มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของสโมสร และพวกเรามีความสุขมากที่เอาแชมป์กลับมาที่โอลด์ทราฟฟอร์ดได้อีกครั้ง แต่เราจะไม่หยุดแค่นี้ เรารับรู้ว่าการชนะไปด้วยกันกับสโมสรแห่งนี้มันเป็นอย่างไรสำคัญแค่ไหน มันส่งพลังและสร้างความกระหายให้เรามองถึงความสำเร็จที่สูงขึ้น นักเตะกลุ่มนี้ทำหน้าที่กันได้ดีมากๆตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ยังมีงานที่ต้องทำกันอีกมากมาย ผมสามารถยืนยันกับพวกคุณได้เลยว่านักเตะทุกคนที่แคริงตันจะทำงานเต็มที่เหมือนเดิม ทุกคนในสโมสรเชื่อว่าทีมทีมนี้แฟนบอลของพวกเราควรจะได้สัมผัสกับช่วงเวลาแบบนี้ เราต้องกลับไปทำงานด้วยการมีสมาธิอย่างเต็มที่ในการเจอกับเวสต์แฮมศึก FA คัพวันพุธ ไม่มีอะไรจะมาลดความกระหายในการกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นได้ โปรดรู้ไว้ว่าพวกคุณเป็นส่วนสำคัญในความสำเร็จนี้เหมือนกัน พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้จริง ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับที่มอบให้กับแฟนๆ สุดยอดมากๆครับบรอส ได้ใจพวกเราไปเต็มๆ ต่อกันที่บรูโน่ เฟร์นันเดสห้องเครื่องคนสำคัญของทีมครับ เผยความรู้สึกหลังคว้าแชมป์ ผมรู้สึกพิเศษมากเลยที่ได้คว้าแชมป์ร่วมกับดาบิดเดคาบรูโน่นั้นอัพรูปลงคู่กับดาบิดเดคานะครับ การได้เป็นเจ้าของรักษาสถิติคลีนชีทมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สุดๆ เดคาเก็บคลีนชีทเป็นนัดที่ 181 ในสีเสื้อปีศาจแดงครับ และจะเดินหน้าต่อไปยาวๆสำหรับสถิตินี้ และพี่เดคงเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมแม้จะอายุเกินเลข 3 แล้ว และมีส่วนสำคัญกับการช่วยเซฟให้ทีมไม่เสียประตูไว้หลายต่อหลายนัด อีกหนึ่งคนที่ต้องไม่ลืมพูดถึงเลยครับ หลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวในศึกคาราบาวคัพ เจ้าตัวนั่งยองๆ พร้อมมองขึ้นไปบนอัฒจันทร์ เพื่อซึมซับบรรยากาศแฟนบอลในวันสำคัญ เวคฮอร์สเอาผ้าพันคอสโมสรที่ทำออกมาเพื่อการแข่งขันนี้โดยเฉพาะนำมาโพกศีรษะ พร้อมกับเอาธงสโมสรยูไนเต็ดห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ก่อนจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกับพลพรรคผีแดงทุกคน สุดท้ายเขามองถ้วยแชมป์ด้วยสายตาและรอยยิ้มที่อิ่มเอมเต็มไปด้วยความสุข นอกจากจะเป็น trophy ในเส้นทางลูกหนังของเขาแล้ว มันยังเหมือนเป็นการตอบแทนความพยายามตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมาของวอลเวคอร์สก่อนจะเดินออกจากสนามเขานำของทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแข่งขันในเกมนี้ ติดตัวกลับบ้านไปด้วย เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกในลิ้นชักแห่งความทรงจำและนี่คือนักเตะยืมตัวของพวกเราครับที่ทุ่มเททุกอย่างแบบลืมตาย แม้ไม่รู้ว่าอนาคตจะถูกซื้อขาดหรือไม่วาลเวคอร์สส่วนพี่คาเซมิโร่ก็ตึงต่อเนื่องหลังคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้รางวัลส่วนตัวเพิ่มอีกหนึ่งรางวัล ติดทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่าฟิโปรจากผลโหวตของนักเตะทั่วโลกครับรายชื่อทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่าฟิโปรมี 11 คนผู้รักษาประตูดาบิดเดคาครับที่เหลือมีอาฟรามฮาคิมี ฟกิลฟานไดโจคันเซโล ลูก้าโมดิช เควินเดบรอย คาเซมิโล คาริมเบนเซม่า เออร์ลิงบรอฮาแลนด์ คลียนเอ็มบัปเป้ แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ ตอนที่บทสัมภาษณ์ของเทนฮากก่อนเกมดวลเวสต์แฮมในศึก FA คัพครับ เทนฮากยืนยันว่าทีมทำงานตามปกติหลังคว้าแชมป์และเดินหน้าต่อทันทีครับ ถูกถามถึงการหมุนเวียนผู้เล่นหลังจากลงสนามเกมหนักมา 3 เกมติดคือเกมเลสเตอร์ บาร์เซโลนา แล้วก็เกมนัดชิงกับนิวคาสเซิลเทนฮากบอกว่าทีมคว้าแชมป์ร่วมกันไม่ใช่แค่ผู้เล่นแค่ 11 คนครับเพราะเราแสดงให้เห็นแล้วว่าทุกคนมีส่วนสำคัญไม่ว่าจะเล่นเต็มเกม หรือเล่นแค่ไม่กี่นาที ผมเชื่อใจนักเตะของผมนะครับ และข่าวถามถึงการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยที่อาจจะเป็นยูไนเต็ดกลับมาก็ได้นายพิสดางบอกว่าจากประสบการณ์ของตัวเขาเองเนี่ยการจะทำทีมให้เล่นด้วยวิธีการที่ชัดเจน และเข้าใจรูปแบบการเล่นกฎต่างๆของทีมมันต้องใช้เวลา เวลาทีมพลาดมันจะช่วยให้เราดีขึ้น เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น รู้ว่าจะต้องปรับแก้ตรงไหนนะครับเทนฮากก็ตอบเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ พูดถึงการเจอกับเวสต์แฮมต่อด้วยเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์เจอลิเวอร์พูลในปีศาจแดงบอกว่าทุกนัดล้วนสำคัญในทีมมีทัศนคติที่ถูกต้องเรามองไปทีละนัดเน้นไปทีละเกม เกมกับลิเวอร์พูลก็สำคัญแต่เกมเจอบาร์เซโลนานัดก่อนก็สำคัญเหมือนกันเทนฮากพูดถึงความพร้อมของขุมกำลังว่าอองโตนี่มักเซลยังไม่พร้อมในเกมนี้ครับส่วนลุคชอ กับเฟร็ดต้องรอประเมินความฟิตอีกทีอัปเดตเรื่องการขายทีมกันเล็กน้อยครับเป็นจาขอบนักข่าวจาก CBS Sport ที่เกาะติดเรื่องนี้อีกคนเนี่ยเผยว่ายาซิมบินฮามัดอัลธานีเศรษฐีที่จะสนใจซื้อยูไนเต็ด ออกโรงเตือนตระกูลเกเซอร์แล้วนะครับว่าถ้าจะขายสโมสรต้องขายทั้งหมด ไม่ใช่แค่ขายหุ้นบางส่วนออกมานะครับเพราะมีข่าวว่าตระกูลเกเซอร์เหมือนจะพยายามจะเปลี่ยนใจว่าอาจจะแบ่งขายหุ้นบางส่วนเพื่อรวมทุนเข้ามา ทำให้ทีมนั้นมีความมั่งคั่งมากขึ้น ฝั่งกาตาร์จะไม่ซื้อหุ้นส่วนน้อยของสโมสรครับต้องการจะครอบครองกิจการทั้งหมดเลยแม้จะมีโอกาสที่จะเทคโอเวอร์ในอนาคตได้แต่วิธีการนี้พวกเขาไม่ต้องการใช้ครับต้องการจะเทคโอเวอร์เป็นเจ้าของเพียงหนึ่งเดียว ตระกูลเกเซอร์กำลังรอให้ราคาพุ่งสูงไปมากกว่านี้ครับตามผลงานที่ดีของทีมหลังคว้าแชมป์แรกได้แล้วโดยพวกเขาจะไม่ปล่อยทีมถ้าได้ข้อเสนอต่ำกว่า 6,000 ล้านปอนด์ตามรายงานมาดูเรื่องราวสุดประทับใจที่เปิดเผยโดยนักข่าวสายสโมสรอย่างคริสวิลเลอร์พูดถึงช่วงเวลาสำคัญของยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ โรบินฟานเพอร์ซี่กำลังสัมภาษณ์เทนฮากครับในช่วงบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเพอร์ซี่เป็นกองหน้าคนสำคัญในแชมป์พรีเมียร์ลีกหนล่าสุดที่ต้องย้อนไป 10 ปีที่แล้วฤดูกาล 2012 ถึง 2013 นะครับ ตอนที่โรบินมาสัมภาษณ์เทนฮากก่อนนัดชิงเนี่ย ส่วนใหญ่คำถามของเขาจะเป็นคำถามในแง่ชื่นชมแง่บวกอยู่ตลอดกับฟอร์มมันยอดเยี่ยมของสโมสร แต่เทนฮากก็ขัดจังหวะอย่างสุภาพและใจเย็นครับโดยบอกว่าพอแล้วสำหรับคำชมนะโรบินสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราได้ trophy แต่เราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อแชมป์นั่นคือเหตุผลที่เรามาอยู่ที่เวมบลีย์นะครับเทนฮากบอกแบบนั้นเทนฮากพูดคล้ายๆกันมาหลายเกมแล้วว่าชัยชนะและความสำเร็จจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินหน้าต่อไปพัฒนาทีมให้ดียิ่งขึ้นอย่าหลงระเริงไปกับความสำเร็จเราจะไม่หยุดแค่นี้การพอใจกับสิ่งที่เป็นมันจะทำให้เราเคยชินและก็ทำแต้มหล่นผิดพลาดเองครับเทนฮากก็อยากให้ลูกทีมเดินหน้าต่อไปเพราะมองเป้าหมายที่สูงขึ้นทุกคนฟังแล้วก็คิดเหมือนกันว่ายูไนเต็ดได้คนที่จะพาทีมมาปลุกความยิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วคนที่เหมาะสมกับทีมทีมนี้ณช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของสโมสรครับให้กำลังใจทีมเดินหน้ากันต่อตามหาแชมป์2ไปด้วยกันกับขุมกำลังหน้าใหม่ในช่วงปิดฤดูกาลที่จะมาเติมแกร่งให้กับทีมรวมทั้งนักเตะที่ยืมตัวมาทั้ง2คนอย่างซาบิเซอร์และก็วอลเวคอนมีโอกาสจะได้อยู่ต่อเหมือนกันตามรายงานล่าสุดครับให้กำลังใจทีมกันต่อไปครับนี่คือทีมของพวกเรายูไนเต็ด เป็นทีมที่กลับมาอีกครั้งนี่คือช่วงเวลาของปีศาจแดงถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ